Billkin กินอะไรอ่ะ
WitalBPlusSage ครับ
มันช่วยเรื่องอะไรอ่ะ
วันหนึ่งผมทำหลายอย่าง งานต่องานผมไปร้องเพลงบ้าง ไปแสดงบ้างผมก็ต้องมีตัวช่วยนิดนึง ช่วยเรื่องความจำ
จริงเหรอ งั้นขอทดสอบหน่อยได้ปะ
ได้ดิ
หมดเวลา ช่องที่หายไปคือเลขอะไร
สองจำได้ ก็นี่ไง นี่ไงนี่มันช่วยอยู่นี่ไง
ช่องนี้อะไรหายไป
แอปเปิ้ล ไม่ใช่ แตงโม แกล้งไง
หมดเวลา
แมว นี่เป็นแซลมอน แล้วก็มีอยู่ใน Vital Glow ด้วยนะ
หมดเวลา
astaxanthin แล้วก็ใบเสจหายไป กลายเป็น Product คุณภาพดีอย่าง Vital Glow และ Vital B Plus ครับ
หมดเวลา
น่าจะเป็นรูป D1 ไหมเป็นรูปโอลด์แทรฟฟอร์ด
ถูก
อ้าว ไปแล้ว เดี๋ยวผิดข้อต่อไป ในตาทุกคนแล้วนะ จะมีเวลาให้ทุกคน 5 วินะ แล้วก็อันไหนเปลี่ยนไปอะไรยังไงตอบมาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ไป ไปแล้วด้วย